สวัสดีค่ะพัสราธรรมตองค่ะ
ครับผมยอดรักโพเกิดครับ
สวัสดีครับ ผมกิตเมธกาวเล็กนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร
ครับ ตอนนี้เราก็จะมานำเสนอสถานที่นะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ซึ่งมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชาวสมุทรสาครเราให้การเคารพนับถือมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ
สำหรับเรื่องการเดินทางนะคะ สามารถเดินทางมาได้โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สามห้า ใกล้ถึงตัวเมืองสมุทรสาครต้องออกช่องคู่ขนาน จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองตามถนนเศรษฐกิจ หนึ่ง ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้าหนึ่ง จากนั้นตรงไปจนถึงท่าน้ำจะมีทางเลี้ยวขวาเลียบแม่น้ำก็ถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครได้โดยง่ายค่ะ อีกหนึ่งการเดินทาง สำหรับใครที่ชอบนั่งชมวิวกับบรรยากาศนะคะ ขอแนะนำเรือข้ามฟากท่าฉลอมค่ะ ขึ้นเรือข้ามฟากของท่าฉลอม ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ ลมเย็นๆ ได้เห็นเสน่ห์การสัญจรสองฟากฝั่งของแม่น้ำท่าจีนในราคาย่อมเยาค่ะ และเมื่อเดินออกจากท่าเรือ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็ถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครที่อยู่ซ้ายมือแล้วค่ะ จุดสังเกตคือ ด้านหน้าของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจะสร้างหลังคาคลุมขนาดใหญ่ไว้กันแดดกันฝนให้กับประชาชนที่เดินทางมาสักการะ พอมองลึกเข้าไปจึงจะเห็นศาลลักษณะเก๋งจีนเล็กๆค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเดินทางมาสักการะบูชา หากมาในช่วงขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน ห้า ตามปฏิทินจีนของทุกปี จะได้ชมประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ซึ่งมีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่มากเป็นการแห่ทางน้ำ และมีเพียงที่เดียวในประเทศไทย แต่ถ้าหากมาในช่วงเวลาอื่น ก็สามารถเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรได้ตามปกติเลยค่ะ
นี้เราก็เข้ามาถึงด้านในกันแล้วนะครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร หลังปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ เป็นอาคารเก๋งจีนที่มีความสวยงามกว่าหลังเดิม พร้อมตกแต่งอาคารทั้งภายในและภายนอกอาคารด้วยศิลปะแบบจีน ภายในยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกหลายองค์ เช่น พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร องค์จตุคาม รามเทพ พระสังกัจจายน์ หลวงปู่ทวดค่ะ เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร หรือเจ้าพ่อวิเชียรโชติแกะสลักด้วยไม้โพธิ์ค่ะ มีลักษณะคล้ายองค์พระสยามเทวาธิราช อยู่ในท่าประทับมือบนเกี้ยวซึ่งแกะสลักลวดลายงดงามวิจิตร และปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์ทับไปอีกชั้นหนึ่ง มีความสูงประมาณหนึ่งศอกเศษประดิษฐานอยู่ในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ เป็นที่เคารพสักการะของชาวสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของประชาชน โดยเฉพาะชาวประมงและคนไทยเชื้อสายจีน จะมีความเชื่อถือศรัทธามากก่อนออกเรือหาปลาทุกครั้งจะต้องมีการจุดประทัดเป็นการเซ่นไหว้สักการะทุกครั้งค่ะ นำบรรยากาศการเข้ากราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองบางส่วนมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้กันไป อยากชวนทุกคนมาเที่ยวชิลๆกับสมุทรสาครกันค่ะ แวะไหว้พระ วัดวาอาราม ชมวิวริมทะเล ป่าชายเลนใกล้กรุง แถมยังมีตลาดอาหารทะเลสด และอาหารทะเลแปรรูปให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ เรียกได้ว่ายกทะเลมาให้เลือกกันเลยค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอจบการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ